กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้กะพาพี่น้อง FC มาชมบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้อง มื้อนี้กะจะพาพี่น้องมาอัปเดตข้อสรุปว่าประชุม นบข. วันที่ 8 พฤศจิกา แนวทางได้ข้อสรุปว่าจั่งใด มาฟังคลิปเสียงท่าน ส.ส.ชัชวาล เพิ่นสรุปให้ว่าการประชุม นบข. วันที่ 8 พฤศจิกา แนวทางเป็นจั่งใดพี่น้อง
พี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 9 พฤศจิกา 2567 ครับ ผู้แทนบิ๊กชัชวาล แพทย์ยาไทย จังหวัดร้อยเอ็ด เขต 7 พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ราคาข้าวสดข้าวหอมมะลินะครับ มื้อนี้ครับ ปรับขึ้นที่ 12 บาท 50 สตางค์ จากก่อนหน้านี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 12 บาท 12 บาท 10 มื้อนี้ปรับขึ้นมาที่ 12 บาท 50 สตางค์ นี่นะครับ ที่มาที่ไปที่ข้าวปรับขึ้นราคา ย้อนว่ามาตรการของรัฐบาลที่ผ่านการประชุมของคณะนโยบายและการจัดการข้าวนะครับ หรือว่า นบข. มื้อวานวันที่ 8 นี่ ส่งผลบวกนะครับ ต่อสถานการณ์ข้าวนะครับ โครงการสำคัญ 3 โครงการที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงพาณิชย์ นั่นก็คือโครงการจำนำยุ้งฉางนะครับ แล้วก็โครงการรวบรวม แล้วก็โครงการชะลอแก้มลิง เป็นไปในทางที่ดี บอกง่ายๆว่าผ่านคณะกรรมการข้าวและนโยบายข้าวนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้สัญญาณบวก เพราะว่าหยังติครับ สถาบันเกษตร อย่างเช่นสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยได้รับอานิสงส์ครับ จากนโยบายดังกล่าว สาเหตุก็คือนโยบายโครงการสินเชื่อเพื่อการรวบรวมนะครับ เพื่อการชะลอนี่แก้มลิงเนี่ยวงเงินประมาณหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับ แจกจ่ายสู่สถาบันเกษตรกร อย่างเช่นสหกรณ์แห่งนี้นะครับ สามารถที่จะเสริมสภาพคล่อง ซื้อข้าวในราคาสูงซะแล้วนะครับ จากแต่เก่าซื้อ 12 บาท พอได้เงินทุนอีก 500 ล้าน 1,000 ล้าน ก็สามารถมาซื้อข้าวกับพี่น้องเกษตรกรในราคาสูงได้ นี่คือข้อดีของนโยบายนะครับ คันออกเร็วแฮ่งดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมทางกระทรวงพาณิชย์ครับ ที่ผลักดันนโยบายข้าวจนผ่านคณะ นบข. คณะกรรมการนโยบายการจัดการข้าวจนว่าผ่านได้ในมื้อวานที่ผ่านมา แต่ยังมีอีกหนึ่งนโยบายหนึ่งโครงการที่อยู่ในความดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตนะครับ นั่นก็คือโครงการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ยังบ่ทันมีความชัดเจนพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่นเฮ็ดนโยบายโครงการปุ๋ยคนละครึ่งออกมา คันสิเปลี่ยนจากปุ๋ยคนละครึ่งมาเป็นโครงการอื่น ต้องมีคณะอนุกรรมการ ซึ่งเพิ่นก็ได้ตั้งเรียบร้อยเมื่อวาน เพราะฉะนั้น ความคืบหน้าของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ตอนนี้จึงยังไม่ทันได้มีข้อสรุปนะครับพี่น้องครับ แนวโน้มสิออกมาจังใดก็ต้องติดตามต่อไป แต่ผมก็พยายามผลักดันนะครับ ให้ทางรัฐบาลเพิ่นเข้าใจว่าสถานการณ์ต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาตอนนี้มันบ่แม่นแค่ปุ๋ย มันมีหลายกว่านั้น ทั้งค่าเกี่ยว ค่าไถ ต้นทุนอีกหลากหลายหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิแก้ปัญหาให้พี่น้องในระยะสั้นได้นั่นคือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ยืนยันว่าพี่น้องชาวนาได้ประโยชน์จากค่าเก็บเกี่ยวหลายกว่าโครงการอื่นๆที่รัฐบาลสนับสนุน
นี่ก็เป็นคลิปเสียงของท่าน สส.ชัชวาล เพิ่นก็สรุปการประชุม นบข. วันที่ 8 พฤศจิกาพี่น้อง ก็มี 3 หัวข้อ 3 โครงการจากภาครัฐพี่น้อง ส่วนโครงการไร่ละ 1,000 บาท ยังบ่ทันมีข้อสรุปพี่น้อง ยังบ่ทันชัดเจนอยู่ ส่วนประชุมนัดหน้า นบข. ก็จะทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้อง โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง โดยที่ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอาไปทบทวน แล้วก็เสนอ นบข. มาใหม่พี่น้อง เอามาลุ้นกันต่อพี่น้อง โครงการจะออกมาแนวใด ทบทวนปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้อง มาต่อ ราคาข้าวหอมมะลิสดพี่น้อง ราคาก็ผันผวนพี่น้อง ก็มีมื้อนี้ก็มีทั้งราคาปรับลด ราคาคงที่พี่น้อง หลายๆ พื้นที่พี่น้อง มาเริ่มต้นที่จังหวัดสุรินทร์ อำเภอศีขรภูมิ ร้านนิพนธ์ บ้านกาลันพี่น้อง ปรับลดลง 40 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นรับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ ตันละ 11,800 บาท ปรับลดลงจากมื้อวาน มื้อวานเพิ่นรับซื้อที่กิโลกรัมละ 12 บาท 20 สตางค์ ถือว่าปรับลดลง 40 สตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้อง สกต. อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ มื้อนี้ปรับเพิ่มพี่น้อง ปรับเพิ่มขึ้น 10 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นกิโลกรัมละ 11 บาท 80 สตางค์ ตันละ 11,800 บาท ปรับขึ้น 10 สตางค์พี่น้อง อำเภอสังขะ มื้อนี้ก็ราคาคงที่จากมื้อวานพี่น้อง ก็รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 90 สตางค์ ตันละ 11,900 บาท ส่วนโรงสีทวีผล อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ รับซื้อที่กิโลกรัมละ 12 บาท หรือตันละ 12,000 บาทพี่น้อง ราคาคงที่ โรงสีนำชัย มื้อนี้ก็รับซื้อข้าวหอมมะลิสดที่กิโลกรัมละ 12 บาท ตันละ 12,000 บาทพี่น้อง ส่วนโรงสีสิริเลิศหิรัญ ราคาก็ยังคงที่พี่น้อง 12 บาท 20 สตางค์ หรือตันละ 12,200 บาท ราคาก็มีทั้งปรับลดและก็ปรับเพิ่มพี่น้อง มื้อนี้ต่อไปจะเป็นราคาข้าวเปลือกหอมมะลิจากพี่น้อง FC ซอยรายงานเข้ามา กะอำเภอบุณฑริกกะรับซื้อมื้อนี้ 12 บาท 8 สตางค์ หรือตันละ 12,080 บาทพี่น้อง แล้วกะ สกต. ตาลสุมพี่น้อง รับซื้อมื้อนี้รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 66 สตางค์ ตันละ 11,660 บาทพี่น้อง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 50 สตางค์ ตันละ 11,500 บาทพี่น้อง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มื้อนี้เพิ่นรับซื้อ อู้ ราคาสูงพี่น้อง 12 บาท 50 สตางค์ ตันละ 12,500 บาท ถือว่าราคาค่อนข้างจะสูงพี่น้อง มาที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ รับซื้อที่กิโลกรัมละ 11 บาท 70 สตางค์ ตันละ 11,700 บาทพี่น้อง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ รับซื้อที่กิโลกรัมละ 12 บาท หรือตันละ 12,000 บาท ก็ถือว่าราคาคงที่อยู่จากมื้อวานพี่น้อง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ รับซื้อที่ 11 บาท 66 สตางค์ ตันละ 11,660 บาทพี่น้อง นี่เป็นราคาข้าวหอมมะลิ มื้อนี้ถือว่าข้าวหอมมะลิ ข้าวเกี่ยวสดเด้อพี่น้อง พ่อน้อยรายงานไปมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ซอยรายงานราคาข้าวหอมมะลิเกี่ยวสดเข้ามาพี่น้อง ส่วนข้าวแห้งพี่น้อง ข้าวแห้งในพื้นที่แต่ละพื้นที่ราคาก็ต่างกันบ่หลายพี่น้อง ต่างกันกิโลละบาทกว่าๆ พี่น้อง ก็ถือว่าบ่ต่างกันหลายพี่น้อง ถ้าจะเอาตากเป็นข้าวแห้งขายก็แนะนำให้ไปขายหลังปีใหม่พี่น้อง ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้ แต่ช่วงนี้ก็ทางภาครัฐก็มีมาตรการชะลอการขายข้าวหรือเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางพี่น้อง เพิ่นก็มีราคาประกันให้อยู่พี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ป้าน้อยก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตบอกพี่บอกน้องที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ป้าน้อยก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่ซอยรายงานราคาข้าวหอมมะลิเกี่ยวสดเข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ